แม่ก็ให้ปูบอกว่าปูอยากเล่นดนตรีแม่ก็จะให้ปูขายของปูไม่ไหวแล้วแม่เอ้ยแม่บอกว่าปูลีลาดีลูกค้าชอบถ้ากระเจียวเหลียวหลังนี่เฮ้ยมาครับปูมาขายยำปูก็ทำให้เฮ้ยยำปูไม่เหมือนใครยำปูดุดันแม่เอ้ยอยากเล่นดนตรีปูอยากเป็นแบบพิเศษปูเซียนปูอยากติดยาไม่ใช่ปูอยากติดดนตรีแม่เอ้ยยำหาแล้วปูใส่มั่วหมดเฮ้ยคนมันก็ชอบไอ้เหี้ยมันแดกทุกวันแม่ไอ้ปูไม่ได้หยุดไม่ได้พักเฮ้ยปูทนไม่ไหวปูเครี
พี่ปุ๊ครับคืนจานครับพี่
ยดเฮ้ย เอามาดิเอ๊ะเชือกควงหนึ่งทีแม่ก็ยำต่อใส่แม่งทุกอย่างในร้านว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 นอีกรอบวนอีกรอบวนกวนอีกรอบ
เหมือนพี่ปุ๊จะวนเกิน
เกินได้แต่ขาดไม่ได้กี้ดูท่าบีบเป็นไงท่าบีบน้ำมะนาวกูจึ๊บจึ๊บท่าบีบผงมาซาล่านี่กูไม่ได้มาง่ายๆนะ
ทำยังไงถึงจะได้มาครับพี่ปุ๊
เขาเรียกท่าบิดดีดมึงไม่รู้หรอกมึงคนชั้นต่ำอะไรหนู
เอาข้าวยำ signature ครับบัง
ข้าวยำ signature โอ้โหอย่างนี้ปูจัดให้นี่ขั้นตอนสุดท้ายเติมน้ำยำลงไปเงือบเงือบ เงือบ อะเถือบ
เทเป็นสิบได้หนึ่งช้อน
เขาเรียกว่าลีลารสชาติแห่งลีลามือตีมากนี่เฮียกูต่อยแม่งเลย
โอ้โทษทีครับพี่ปุ๊
อ่ะเช็ด เช็ดมือต้องเช็ดข้างหลังต้องเช็ดข้างหน้าเดี๋ยวพ่อกูตายแม่งกูโคตรแอคเลยรับโทรศัพท์เมียแป๊บเอาละข้าวยำพี่ปูเสร็จแล้วน้องๆใครอยากจะกินใครอยากจะซิมเบิ้งมานี่เลยนี่ข้าวยำพี่ปู ตักทีละจานไม่ได้เดี๋ยวพ่อกูบินนี่เป็นไงสี่จานรวด จวดเลยครับผมพี่น้อง เป็นแบบพี่เสกไม่ได้แต่ก็เป็นแบบพี่ปูได้นะจ๊ะหนูๆนี่เป็นไงการเก็บจานแบบพี่ปูนี่ควงช้อนปั๊บปั๊บปั๊บนี่บินบินมา ลงรันเวย์พร้อมเสิร์ฟครับไอ้พวกสเตย์ทั้งหลายอ้าวไม่มีลูกค้ามีคนดูอ้าวไอ้เหี้ยใครลูกค้าคนเลยอ๋อผมเองครับพี่ว้ายปุ๊กก็ใจหายนี่ก็ไม่มีใครสั่งแดกเออทำซะเยอะเลยเอามึงแดกไหมเนี่ยโอ้ไม่ไม่ผมมาไทยเฉยนี่เอาครับผมฟรีใช่ไหมอ่าเออฟรีก็ได้เหี้ยแม่งไม่มีใครเอา อ่าไปเอาไปกูคงไม่แดกของตัวเองเหมือนกันนะเออเก็บจานนี่ปุ๊บปุ๊บนี่แถมครับผมทิชชู่นี่เอาไปเช็ดตูด <laughs> น่าจะพุ่ง <laughs> เอาละนี่ครับผมเงินทอนยี่สิบ
บังเออมันไม่น่าใช่นะบัง
เฮ้ยไม่เป็นไรบังให้บังให้
ไม่มันไม่พอไอ้ซาด
เอาล่ะยำปลาเจ็ดมาละแจ้ถือมาละแจ้เออไปแจกกลุ่มเจนะเออยำปลาเจ็ดยำปลาเจ็ดอุ้ยเดินบึบปับบึบปับชอบดีจังเลย <laughs> รับเงินยี่สิบ เอาไปได้ทิชชู่สองแผ่นนะยี่สิบนี่
เอาส่งมาดิบัง
นี่
ไอ้เหี้ยเนี่ยกวนส้นตีน
<laughs> หลังจากการกินยำนะครับผมนะร้านบางปุไปวันนี้ผมมามากินนี่เลยครับผมนะกึ่งของกินเล่นนะครับผมนั่นก็คือขนมปังนะครับไส้มันฝรั่งบดนะครับสูตรเด็ดบังโต๊ดนะครับผมนี่มาดีครับบังโต๊ด
ครับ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  หวัดดีหวัดดี เอาเราวันนี้มามากินมันฝรั่งบดสูตรเด็ดของบังทาบนขนมปังทอดสูตรเด็ดเมียบังบอกเลยว่า
ครับบัง โอ้โห
combination นี้อร่อยสั่น
โอ้โห
เอาละขั้นตอนแรกเอามันฝรั่งมาจากนั้นก็บดอืมแล้วเอาขนมปังที่เมียบังเนี่ยนะเห็นไหมทอดไว้เนี่ยโหเหลืองน่ารับประทานเห็นไหมแล้วเอามาป้าย
ครับ อืม โอ้
ปาดลงไปแค่นี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหมอ้าวเฟี้ยวใช่ไหมล่ะอ้าวขั้นตอนแรกนะเออในการทำสูตรมันฝรั่งก็เอามันฝรั่งบดนะที่ต้มกับสมุนไพรทั้งหลายใส่ลงไปอย่างนี้เป็นไงน่ากินไหมโอ้โหทลาดน้ำเกลวี่นี่ก็เป็นมันบดธรรมดาเลยแหละโอ้โหอร่อยจากนั้นก็ใส่ผงมาซาล่าใส่เกลือป่นแล้วก็ใส่พริกลงไปใส่พริกสดแล้วก็โรยน้ำเกลวี่สูตรบังลงไปน้ำนี่ก็จะมีเอ่อน้ำที่ปั่นจากหัวหอม
โอ้อย่างนี้เอง เฟี้ยว โอ้โหย คาบัง โอ้โห โอ้โหย โอ้โห
แล้วก็หัวหอมที่เคี่ยวอย่างนานแล้วก็ใส่ผงมาซาล่าแล้วก็เอ่อมีสูตรเด็ดเผ็ดมันก็อย่างเช่นเอ่อเกลือหิมาลายันกินแล้วจะนัวในช่องปากระบากในช่องโตจากนั้นมาผสมรวมกันใส่ต้นหอมเอ่อมีเอ่อพริกสดแล้วก็หัวหอมแล้วก็ผงมาซาล่าอีกแล้วไอสัตว์เอ้ยมีแต่มาซาล่าเหี้ยแดกเหี้ยมาซาล่าเอาละจังหวะนี้ก็คลุกให้เข้าให้เข้ามาซาล่าต่อคลุกเข้าให้เข้ากันนะแม่บอกเลยว่าโอ้ยหอมฉุยมาแล้วแม่งเฮ้ยเห็นแล้วก็อยากกินเองน้ำลายเกือบจะยืดออกไปเนี่ยแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าแครกเกอร์ที่เมียบังได้เตรียมไว้เป็นไงน่ากินใช่ไหมใส่ลงไปบนใบไม้แบบนี้นี่ใบไม้นี่กินได้นะเออจากนั้นก็ปาในคลุกคลุกคลุกอันนี้เป็นสูตรหนึ่งเหมือนกันนะใครชอบกินแบบว่าตักกินแบบแซ่บๆนะสไตล์ยำนะก็มีให้เหมือนกัน
โอ้โห ได้อะ โอ้โห ที่ที่มาเรียน ใจเย็นบัง น่ากินน่ากิน ครับบัง แซ่บแซ่บ โอ้ยบังมีสไตล์ยำเลยโอ้โหเฟี้ยวว่ะเฮ้ย
เอาละนี่เป็นสูตรเด็ดของบังนะเออส่วนอีกแบบนึงเห็นไหมก็เป็นแบบว่าราดน้ำซอสเห็นไหมเออนี่ราดน้ำซอสเหมือนกันอันนี้คือแบบสไตล์ตักกินเลยนะแม่เป็นไง
อ่ะ
อืม
ใจเย็นบ้างเย็น
โอ้ยเห็นแล้วบังก็อยากจะกินเอง
น้ำลายยืดออกไปแล้ว
แม่พวกเองอยากจะกินแล้วสิท่าโอ้โหท้องร้องโครกครากโครกครากเลยทีเดียว
ใช่ครับ
เอาละนี่โรยมะนาวไปหน่อยโอ้โห
จะลาดแล้วเห็นก็จะลาดแล้ว
เปรี้ยวปากอ่ะตักกินซะเออแล้วก็สูตรธรรมดาของร้านก็เป็นแบบนี้นี่นี่เห็นไหมนี่จะเป็นการเอาเอ่อมันบดของบังเลยนะสูตรเด็ดเรานะที่เราทำอย่างพิถีพิถันนะเมื่อกี้บอกสูตรเรียบร้อยแล้วนะทำตามด้วยเข้าใจไหมเออแล้วก็ขนมปังของเมียบังนะที่ทอดนะครับผมนะเออปาดแบบนี้เห็นไหมนี่ก็ได้ไส้แล้วเห็นไหมแค่นี้ก็กินแล้วโอ้โหอร่อยเอ้ยอร่อยเหาะบอกเลยนี่นี่ทานี่บนนี่ใบไม้อย่างงี้นี่เห็นไหมแล้วก็วางนี่บังได้ออกนี่นะเสียสารด้วยนะอาหารเนี่ยอร่อยนะเออใครมากินโอ้โหติดใจทุกคนเอออย่าลืมมากินนะที่อินเดียนะเออร้านบังตั้งอยู่ข้างๆหอนาฬิกานะครับผมจังหวัดราชบุรีนะครับผมนะมีผู้หญิงขาวๆผมยาวอะ
ผมสั้นผมจำได้
ไม่ใช่มุกนั้นไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยอยู่อินเดียนี่แหละมาได้เลยนะบอกเลยว่ามาหาบังโต๊ดนะเออเจอแน่นอน